chạm vào đó rồi, dưới cũng được. สบายดีทา่านผู้ชมวันนี้เจอกับเรื่องเล่าบะเกลวคือเก่าบนเขืนบเบลลอนเด้ออยู่ที่ปาลาเด้อวันนี้เด้อชิม,มากินปินงนู้พี่น้องเนาะพี่นู้กับอหาหามเลยทำมาสารรำมาสารเนาะเอาไปติดตามกันเด้อกินกันเด้ออาเร็ดิกินปะโอ้พี่นอ้องส่งเสียบเลยโอ้ข้าวต้มข้าวต้มนะจ๊อยนี่มเนี่ยมาใช่ไหมได้ไปเนี่ยไปช่วยตัดเสียบตัดเสียบ ไปหาบ่ให้เองบ่โอ้ยหาเองเอานี่เอาเฮ้ยเปลี่นปรนเนหนออ้กระหอกระหอบ่นั่งลงดีจิจะได้เกื็อละลายอ๋อเหรอมีหมูวมพร้อมีเปบ่อ๋ออืมห่าบวมหาบวมแล้วไปห้าวไปกินหม้ให้ผัองอะไเนาะโอ้โหปี

mhmm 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 nó mhmm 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 mà đây, lìn เดี๋ยวไปกินกันนเยว่ะอืมยว่ตมหรคร้องธรรมชาติตัวจะว่าว่าก็าทำหวขงหลังด้อ chạm đó rồi, được chào đón được không chào đón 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 chào

มือกองไม่ <parece> ได้เปนหรอเนอะมือกองสลักดินเนี่ยมันจะเก่งได้่ะอืมขักขักน้องขักขักโอ้บากห้องนี่เดินไปคิดนัน่ระหลารัหลาดหลาดปะลาดประหลาดปหลยจำได้เลยจำต้องแดงวะจแง